เปิดโพสต์ล่าสุดเบสท์ คำสิงห์หลังอดีตคนรักตงตงควงหวาน นักร้องสาวเดอะสตาร์เที่ยวฮ่องกงฉ่ำค่ะ ตั้งแต่เลิกรากับสาวเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวของสมรักคำสิงห์ก็แทบไม่เห็นตงตงกฤษกรตามหน้าสื่อ รวมทั้งไม่มีข่าวคราวเรื่องราวความรักของเจ้าตัวแต่ล่าสุดไม่รู้ว่าซวยอะไร ดันควงสาวรายหนึ่งไปไหว้พระไกลถึงฮ่องกงแต่ดันปะเต็มๆค่ะ เมื่อพบกับนักข่าวเรียกได้ว่าโป๊ะเต็มๆ งานนี้ทำเอาโดนแซวกันหนักหรือว่าหนุ่มตงตงกำลัง in love กับสาวหน้าคุ้นๆ ซึ่งเธอไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ คือสาลี่เดอะสตาร์ 2022 สมวิมาลา ณ อุบล ซึ่งคนตาดีเผยว่าทั้งคู่มีพฤติกรรมไม่ต่างจากคู่รักกัน ขณะที่อินสตาแกรมของตงตงและสาลีก็ได้เช็คอินที่วัดแชกงหมิวหรือเหมือนกัน ทั้งก่อนหน้านี้สาวสาลีก็ได้โพสต์ภาพที่ไปทานอาหารที่ร้านยางกิรัสเตรอง รวมไปถึงเที่ยวดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงอีกด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้ทำเอาชาวโซเชียลแซวกันกระจายว่าฮ่องกงฉ่ำมาก แต่ก็ไม่วายโดนเปรียบเทียบความสวยกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์แฟนเก่าไปตามเป็นระเบียบค่ะ และโพสต์ล่าสุดของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ไหนๆก็ไหนๆแล้วจอมบนดึกหนูยังจองอยู่นะคะ พร้อมแท็กหาคุณเบียร์ใบหยกแฟนคลับก็แห่คอมเมนต์มากมายค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งสาวที่เจอชีวิตมรสุมดราม่ามาอย่างหนักหน่วง จะทำอะไรรักใครเลิกใครก็โดนดราม่ามาอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดไม่หย่อน และล่าสุดในวันนี้ครอบครัวของที่คุณยายสุดที่รักจากไปสาวเบสก็ได้ทำบุญถึงคุณยาย และได้โพสต์ข้อความบอกคนที่เจ้าตัวนั้นรักมากที่สุดแต่จากไปแล้วค่ะ